ความรักที่เริ่มจากอุบัติเหตุ แต่นำไปสู่ความลับอันตรายที่ไม่มีวันหวนกลับ เธอคิดว่าเขาคือรักแท้แต่เขากลับซ่อนความจริงบางอย่างไว้ เมื่อความรู้สึกเปลี่ยนเป็นไฟร้อนแรงและความลับเริ่มถูกเปิดเผย ใครกันแน่ที่ควรกลัวและใครกันแน่ที่กำลังตกอยู่ในอันตราย เมื่อสายโทรศัพท์สายสุดท้ายดังขึ้นนั่นคือคำเตือนหรือจุดจบของทุกสิ่ง การพบกันโดยบังเอิญกลายเป็นความรู้สึกเร่าร้อน สายฝนโปรยปรายลงมาบนท้องถนนกลางเมืองยามค่ำคืน เสียงลมพัดกระทบหน้าต่างกระจกของร้านกาแฟแห่งหนึ่ง ภายในร้านมีชายหนุ่มนั่งอยู่มุมหนึ่งดวงตาของเขาจ้องมองออกไปด้านนอก ไอร้อนจากแก้วกาแฟลอยขึ้นมาพร้อมกับกลิ่นหอมกรุ่น ประตูร้านถูกผลักเข้ามาอย่างแรง หญิงสาวคนหนึ่งก้าวเข้ามาพร้อมกับลมหายใจหอบเหนื่อย เสื้อโค้ทของเธอเปียกโชกน้ำหยดลงบนพื้นเป็นทางยาว เธอเหลือบมองไปรอบร้านอย่างรวดเร็วก่อนจะเดินตรงไปที่โต๊ะว่างข้างๆ เขา ชายหนุ่มเผลอจ้องมองเธอโดยไม่รู้ตัว เธอรับรู้ถึงสายตานั้นแต่ไม่ได้หันมามอง มีบางอย่างในตัวเธอที่ดึงดูดเขาอย่างน่าประหลาด มือของเธอสั่นเล็กน้อยขณะหยิบแก้วน้ำขึ้นดื่ม ดวงตาของเธอฉายแววกังวลราวกับกำลังหนีบางสิ่งบางอย่าง ชายหนุ่มลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะตัดสินใจเอ่ยปาก คุณโอเคไหม หญิงสาวเงยหน้าขึ้นช้าๆสบตากับเขาเป็นครั้งแรก สายตาของเธอเต็มไปด้วยความลังเลและหวาดระแวง แต่มีบางสิ่งในน้ำเสียงของเขาที่ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัย ริมฝีปากของเธอขยับเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับมาเบาๆ ฉันไม่แน่ใจ สายฝนภายนอกยังคงตกหนักขึ้น ในขณะที่ภายในร้าน ความเงียบระหว่างพวกเขากลับดังชัดเจนกว่าสิ่งใดทั้งหมด ชายหนุ่มขยับตัวเล็กน้อยมองลึกเข้าไปในดวงตาของหญิงสาว เขารู้สึกถึงบางอย่างที่มากกว่าความหวาดกลัวในแววตาคู่นั้น เป็นความเศร้าความสับสนและบางทีความโดดเดี่ยว คุณต้องการความช่วยเหลือไหม เขาถามอีกครั้งน้ำเสียงอ่อนโยน หญิงสาวเม้มริมฝีปากแน่นก่อนจะหันไปมองรอบร้าน เหมือนกำลังชั่งใจบางอย่าง ฉัน ฉันไม่แน่ใจว่าควรพูดหรือเปล่า ชายหนุ่มเลิกคิ้วเล็กน้อยแต่ไม่ได้กดดันเธอ เขาเพียงยกแก้วกาแฟขึ้นจิบก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบง่าย บางครั้งการได้พูดมันออกมาอาจช่วยให้รู้ว่าควรทำอย่างไรต่อไป หญิงสาวเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะถอนหายใจแผ่วเบา ฉันถูกไล่ล่า คำพูดของเธอทำให้ชายหนุ่มชะงัก ไล่ล่า เธอพยักหน้าเล็กน้อยมือนั้นกำชายเสื้อของตัวเองแน่น ฉันเห็นบางอย่างที่ไม่ควรเห็นและตอนนี้พวกเขากำลังตามหาเพื่อทำให้ฉันเงียบ หัวใจของชายหนุ่มเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศรอบตัวเย็นวูบลงอย่างน่าประหลาด เขาไม่ได้คาดคิดว่าการพบกันโดยบังเอิญในค่ำคืนนี้ จะนำเขาเข้าสู่บางสิ่งที่อันตรายขนาดนี้ แล้วคุณจะไปไหนต่อ หญิงสาวส่ายหัวน้ำเสียงของเธอสั่นเครือ ฉันไม่รู้แต่ฉันอยู่ที่นี่นานไม่ได้ ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ของเธอดังขึ้น หน้าจอสว่างวาบขึ้นมาพร้อมกับชื่อที่ไม่มีใครอยากเห็น พวกเขารู้แล้วว่าฉันอยู่ที่นี่ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาดวงตาสั่นไหวด้วยความหวาดหวั่น และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง ประตูร้านกาแฟถูกผลักเปิดออกอีกครั้ง สายฝนที่สาดเข้ามาพร้อมกับเงาของใครบางคน ใครบางคนที่กำลังมองตรงมาที่เธอ ดวงตาของหญิงสาวเบิกกว้าง เธอกำมือแน่นจนเล็บจิกลงบนฝ่ามือ ชายหนุ่มสัมผัสได้ถึงความตึงเครียดในร่างของเธอ เสียงฝีเท้าหนักแน่นก้าวเข้ามาใกล้ ร่างสูงของชายในชุดดำหยุดยืนที่ประตู สายตาเย็นเยียบกวัดมองไปรอบร้าน แล้วหยุดลงที่เธอ เธอคิดว่าหนีฉันพ้นหรือ น้ำเสียงเรียบง่ายแต่แฝงไปด้วยแรงกดดันมหาศาล หญิงสาวตัวสั่น ชายหนุ่มข้างๆกำมือแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขามองเห็นความหวาดกลัวในดวงตาของเธอ และรู้ได้ทันทีว่าคนตรงหน้าคือภัยคุกคาม ฉันไม่รู้ว่าคุณเป็นใคร ชายหนุ่มพูดขึ้น พยายามทำให้เสียงของตัวเองมั่นคง แต่เธอไม่ต้องการพบคุณแน่ๆ ชายในชุดดำหัวเราะเย็น นี่ไม่ใช่เรื่องของแก แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องของฉันแล้ว ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน ร่างสูงของเขาบังหญิงสาวไว้ด้านหลัง บรรยากาศรอบตัวเงียบสนิท ทุกสายตาในร้านเริ่มจับจ้องมาที่พวกเขา ชายชุดดำหรี่ตาลงก่อนจะยกโทรศัพท์ขึ้นแนบหู เจอตัวแล้ว ทันใดนั้น เสียงเครื่องยนต์ของรถหลายคันก็ดังขึ้นนอกหน้าต่าง แสงไฟหน้ารถสาดส่องเข้ามา ชายหนุ่มหันกลับมามองหญิงสาว เราต้องไปเดี๋ยวนี้ เธอพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้า ไม่มีทางเลือกอีกต่อไป ทั้งสองพุ่งออกไปทางประตูหลัง เสียงตะโกนดังไล่หลังมา เสียงปืนถูกปลดเซฟ คืนนี้จะเป็นคืนที่พวกเขาไม่มีวันลืม เสียงปืนดังขึ้น กระสุนพุ่งเฉียดไหล่ชายหนุ่มไปเพียงเสี้ยวนิ้ว เขากระชากข้อมือหญิงสาววิ่งไปตามตรอกแคบๆ เสียงฝีเท้าหนักๆวิ่งตามมาติดๆ เธอหอบหายใจแรงหัวใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกมา เราจะหนีไปได้ไหม เธอถามน้ำเสียงสั่นเครือ ฉันจะไม่ให้พวกมันจับเธอไป ชายหนุ่มตอบหนักแน่น ข้างหน้าคือถนนสายหลักรถวิ่งพลุกพล่าน ถ้าผ่านไปได้อาจมีโอกาสรอด แต่ทันใดนั้น รถคันหนึ่งพุ่งเข้ามาจอดขวางทาง ประตูรถเปิดออก ชายในชุดดำก้าวลงมาพร้อมรอยยิ้มเย็นชา คิดจะหนีไปไหน ชายหนุ่มกัดฟันแน่น เขากำลังจะเสียเปรียบ เข้ามาในรถแล้วฉันจะปล่อยเขาไป ชายชุดดำพูดกับหญิงสาว เธอสะอื้นมองไปที่ชายหนุ่มด้วยความลังเล อย่าทำแบบนั้น เขาตะโกน เธอรู้ว่าพวกมันจะไม่ปล่อยเธอไปจริงๆ เธอกำมือแน่น สับสน แต่ก่อนที่เธอจะได้ตัดสินใจ เสียงไซเรนตำรวจดังก้องเข้ามา รถสายตรวจพุ่งตรงเข้ามาจากอีกด้านของถนน ชายชุดดำสบถก่อนจะหันไปส่งสัญญาณให้พวกพรรคพวกขึ้นรถ เธอโชคดีมาก เขาพูดก่อนจะรีบขึ้นรถแล้วขับออกไป หญิงสาวทรุดลงกับพื้นน้ำตาไหลอาบแก้ม ชายหนุ่มรีบประคองเธอขึ้นมา จบแล้ว เธอปลอดภัยแล้ว แต่ในใจเขารู้ดี นี่อาจจะยังไม่จบจริงๆ ชายหนุ่มประคองหญิงสาวให้ลุกขึ้น เธอยังคงหายใจแรงมือเย็นเฉียบจากความหวาดกลัว เขากระชับมือเธอแน่นมองเข้าไปในดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา เธอไม่เป็นไรใช่ไหม เธอพยักหน้าแต่แววตายังคงสั่นไหว เสียงไซเรนตำรวจยังคงดังอยู่ใกล้ๆ เจ้าหน้าที่รีบลงจากรถวิ่งเข้ามาหาพวกเขา เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ชายหนุ่มลังเลก่อนจะตอบ พวกมันพยายามจะเอาตัวเธอไป ตำรวจมองไปรอบๆแต่คนร้ายหนีไปแล้ว คุณทั้งสองต้องไปให้ปากคำที่สถานี หญิงสาวกำมือแน่นแต่สุดท้ายก็พยักหน้ารับ พวกเขาถูกพาขึ้นรถตำรวจ ระหว่างทางเธอยังคงเงียบ ชายหนุ่มเหลือบมองเธอก่อนจะพูดขึ้นเบาๆ ฉันจะไม่ปล่อยให้พวกมันแตะต้องเธออีก เธอเงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความซาบซึ้ง แต่ลึกลงไปในใจของพวกเขาทั้งสอง พวกเขารู้ว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ ชายชุดดำนั้นจะต้องกลับมา และเมื่อวันนั้นมาถึง พวกเขาต้องพร้อมเผชิญหน้ากับมัน ระหว่างที่รถตำรวจแล่นไปในความมืด หญิงสาวยังคงรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนของหัวใจ เธอหันไปมองชายหนุ่มใบหน้าของเขาเคร่งเครียด ราวกับรู้ว่ามีบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้น ทันใดนั้น เสียงโทรศัพท์ของชายหนุ่มก็ดังขึ้น หน้าจอสว่างขึ้นพร้อมหมายเลขที่ไม่รู้จัก เขากดรับเสียงแหบต่ำดังมาจากปลายสาย คิดว่าตำรวจจะช่วยเธอได้จริงๆหรือ หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น มือของหญิงสาวเย็นเฉียบเมื่อเธอสังเกตเห็นสีหน้าของเขาเปลี่ยนไป แกเป็นใคร เสียงหัวเราะเย้ยหยันดังมาตามสาย เราจะกลับไปเอาของของเราและครั้งนี้ไม่มีใครหนีพ้น สายถูกตัดไปทันที ชายหนุ่มหันไปมองหญิงสาวเธอเองก็รับรู้ได้ถึงอันตรายที่กำลังจะมาถึง รถตำรวจจอดที่สถานี เจ้าหน้าที่เดินเข้ามาพาพวกเขาเข้าไปด้านใน แต่ลึกๆ แล้ว พวกเขารู้ว่าที่นี่ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป เงามืดกำลังรออยู่ข้างนอก และการเผชิญหน้าครั้งสุดท้ายกำลังใกล้เข้ามา ขณะที่ทั้งสองถูกพาเข้าไปในสถานีตำรวจ หญิงสาวกุมมือชายหนุ่มแน่นดวงตาของเธอสั่นระริกด้วยความหวาดกลัว เจ้าหน้าที่สอบปากคำพวกเขาถามถึงเหตุการณ์ทั้งหมด แต่ก่อนที่ทุกอย่างจะจบลง เสียงโทรศัพท์ของเจ้าหน้าที่ก็ดังขึ้น เขารับสายสีหน้าของเขาเปลี่ยนไปทันที อะไรนะ พบศพที่โกดังร้าง สายถูกตัดไปเจ้าหน้าที่หันมามองทั้งสองด้วยแววตากังวล คนที่ตามล่าคุณเขาถูกพบเป็นศพแล้ว ชายหนุ่มและหญิงสาวมองหน้ากันใบหน้าของทั้งคู่เต็มไปด้วยความตกตะลึง หมายความว่าอะไร ไม่มีใครตอบได้ ศัตรูที่เคยไล่ล่าพวกเขาถูกกำจัดไปแล้ว หรือยังมีใครอีกคนอยู่เบื้องหลัง ลมหนาวพัดผ่านสถานีตำรวจ เสียงโทรศัพท์ของหญิงสาวดังขึ้น เธอหยิบขึ้นมาดู ไม่มีหมายเลขไม่มีชื่อ เพียงแค่ข้อความสั้นๆ เธอคิดว่าทุกอย่างจบแล้วจริงๆหรือ มือของเธอสั่นไหว ชายหนุ่มมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำถาม แต่ยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไร ไฟในสถานีก็ดับลง